ร่มรำไร
ในร่มรำไรแมนค่ะ
อ๋อครับผม โอ้มีความหลากหลายแห่งครับพี่น้อง มี พืชพันธุ์ไม้แปลกว่าครับน้องนวลอยู่นี่ครับ
ไม้แปลกจะเป็นไม้ผลค่ะมาด้านนี้เลยค่ะค่ะ
เอาไม้ผล โอ้ เรื่องเล่า ของเกษตร
หิวกาแฟแวะทานกาแฟได้นะคะ
ผสมผสาน กาแฟก็มี
<laughs> ค่ะกาแฟก็มี
คำพูนานาพันธ์คาเฟ่
จ้าจ้ามีมีของแต่งบ้านแต่งสวนด้วยนะคะเป็นตุ๊กตาค่ะ
โอ้โห นี่ สุดยอดสุดยอด
ค่ะแล้วก็เป็นไม้เล็กโซนข้างหน้านี้ก็จะเป็นแคคตัสจ้ะ
อืม ว้า อันนี้
อันนี้ต้นละยี่สิบบาทจ้ะค่ะลูกค้าก็ไปปลูกใช่ค่ะต้นละยี่สิบบาท
ตัวละยี่สิบบาท จุดประสงค์ในรูปแบบของพืชพันธุ์มองนี่คือเหมาะในการใส่พื้นที่แบบใดครับ
ค่ะอ๋อพื้นที่จำกัดค่ะหลังคอนโดหลังบ้านหลังเล็กๆมีถาดใบหนึ่งปลูกเป็นสิบต้นก็ได้
อ๋อ อ๋อ
อารมณ์ประมาณว่าอาทิตย์หนึ่งรดน้ำครั้งหนึ่งก็พอ
ครับผม
จ้ะ มีสนเกวิเลียกระดุมทองกระดุมทองก็ยี่สิบบาทจ้ะ
เดี๋ยว ครับ
กล้วยไม้ข้างบนสวยค่ะ
อืม สุดยอดสุดยอด
มีหลายตัวอยู่ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบ
ครับ อืม
อันนี้ไม้กระแสจากเคลอันนี้ตัวละร้อยค่ะมีแต่ไซส์ใหญ่ค่ะ
อ่ะต้นละร้อย อันที่เป็นพืชผักสีเขียว
แมนค่ะที่ปุ่นแมนค่ะ
กินได้ สวนยอมก็ได้
ค่ะสวยงามก็ได้
โอ้โห เป็นไม้สวยงามก็ได้
จ้ะ ไม้ผลจะอยู่โซนนี้นะคะเดี๋ยวเลาะมาเรื่อยๆจ้ะ
สุดยอดเลย เฟื่อยเป็นหุ่นเนาะ นี่ครับพี่น้อง อยู่ติดชะย่างกูลเลยครับพี่น้อง นะครับ แจ๋ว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  อ่ะน้องนุชครับในน้ำมองนี้นะครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็นงอนไก่ค่ะคุณนายตื่นสายถ้าเป็นไซส์กระถางนี่สามสิบห้าบาทถ้าเป็นไซส์ถุงตัวนั้นจะยี่สิบบาทนะคะ
คุณนายเตือนสาย นี่โอ้
แมนค่ะยี่สิบบาทจ้ะ
น้องนุชครับที่เขียวขจีแบบนี้ดูแลจังไรครับพิเศษครับอาหารเสริมเพิ่นเอา
หยอดปุ๋ยค่ะปุ๋ยปุ๋ยเคมีเขาเนี่ยแหละจ้ะ
หยอดปุ๋ยเนาะ ครับ
ปุ๋ยเคมีเรานี่แหละมีสูตรเสมอแล้วก็ใส่ปุ๋ยเขียวเพิ่มไปหน่อยอะนะจ๊ะอันนี้จะเป็นจันฉาย
อ๋อ อ๋อ วันนี้ครับพี่น้องเขียวดีแห้ง
ค่ะ อันนี้จะเป็นเดือนฉายเดือนฉายจันฉาย
เดือนฉาย เดือนฉายจันฉาย
อันนี้ดาวกระจา
ดาวกระจาย
ยจ้ะอันนี้ฟรุ้งฟริ้
ฟุ้งฟิง
ง จ้ะ
โอ้
เอ่ออะไรเนาะกระดุมไพลินค่ะขออนุญาตนึกชื่อ
อืมกระ กระดุมไพลิน
<laughs> ค่ะ
เซตนี่เป็นเตอร์เบิงแบบนี้เป็นสวนยอมได้เลยได้นี่
สวนยอมได้เลยค่ะได้เลย้ค่ะละไม้แขวนพิทูเนียกระถางละร้อยค่ะ
โอ กระถางละร้อยบาทเท่านั้น
ค่ะค่ะ
อืมถ้าพูดเลยครับน้องนุชครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นเอ่อ อะไรเนาะฟ้าประดิษฐ์ค่ะแล้วก็เมส้มมงคลส้มจี๊ดค่ะ
ฟ้าประดิษฐ์ ส้มจิต
อันนี้ไผ่เงินหรือไผ่แมวนะคะผู้ลางคนมันก็เอิ้นไผ่แมวเอาไป
ไผ่เงินไข่แมว
ไผ่
ไผ่
ไผ่แมว
ไข่แมว
ค่ะไผ่เอาไปให้แมวกินนะคะให้แมวกินให้ไก่ตีกินให้น้องหมากิน
โอ้ <laughs> เออ เป็นอาหารสัตว์ได้ด้วย
แมนค่ะแมนเห็นเพื่อนบอ้กว่ามันเป็นสมุนไพรเป็นยานะคะมีชบา
โอ อืม อู้หลากหลายแห่งครับพี่น้อง
ค่ะถ้าโซนนี้ก็จะเป็นไม้ประดับก็ยังมีอีกเยอะนะคะแบบไม้ประดับเยอะมาก
อันนี้กล้วยพันธุ์ไหนครับน้องนนท์
อันนี้กล้วยกล้วยหอมทองค่ะกล้วยหอมทองต้นละห้าสิบบาทใช่ค่ะหอมทองปทุม
หอมทองปทุม ต้นละห้าสิบบาท
ค่ะห้าสิบบาทค่ะเป็นหน่อแล้ว
อืมน้องนุชนิดหนึ่งครับไม้ผลตรงนี้เนี่ยวิธีการปลูกครับ
อันไหนคะวิธีการปลูกบ่ยากค่ะถ้าก็ขุดหลุมปกติแหละปลูกก็เสมอแมนค่ะเอาถุงออกปลูกให้เสมอแค่ต้นมันก็พอแต่ว่ากล้วยนะเขาชอบน้ำเขาจะขาดน้ำไม่ได้
ยากบ่ครับ เอาลงเบาเลย โอเค อ่า ครับ
แมนค่ะ
สิ่งสำคัญคือว่าไว้เนาะ
ปลูกง่ายแล้วก็แต่ว่าขาดน้ำบ่ได้มันมักน้ำถ้าอยากได้ผลผลิตก็คือต้องใส่ใจแน่บ่แม่นปลูกตามยถากรรมเด้อลูกอยู่โคกอยู่น้องก็หาน้ำกินเองเด้อนะน้องซ่าอยู่ข้างๆบ่ได้กินจ้านั่นนะบ่ได้กินค่ะแมนค่ะแมนบ่ได้กิน
อ๋อ อ๋อ อืม บ่ได้กินบ่บ่ได้กินบ่ได้การครับพี่น้อง ต้องใส่ใจด้วย
แมนค่ะอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ฐานลูกค้าก็จะเป็น
โอ้
บางทีลูกค้าก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนจะมักไซส์ใหญ่ๆไปใส่บ้านนะนะจ๊ะ
อ๋อ อันนี้ต้น
ช้อนเงินช้อนทองค่ะ
ช้อนเงินช้อนทอง
แมนค่ะแมน
อู้
มีตั้งแต่ไซส์เล็กๆสองร้อยห้าสิบจนถึงหลักหมื่น
ก็มี
แมนค่ะ
ลักษณะการปลูกแบบนี้ที่เฮาได้พันธุ์มาแบบนี้เป็นการบองมาบ่ครับ อ๋อ
เอ่ออันนี้เพิ่นใช้เวลาโดนอยู่ด้วยค่ะเวลาย้ายเขาก็จะใส่ตุ้มอันนี้มาอันนี้รากเพิ่นออกแล้วจ้ะ
อ๋อ อืมอืม โอ้
ปลูกเฮาก็บ่ต้องเอาลงเลิกเอาเอาลงแค่เสมอฐานนี้ก็พอ
อืมสามารถปลูกได้เลย
ลูกค้า แมนค่ะลูกค้าบางคนก็ไม่ไม่ได้อยากขุดหลุมปลูก
อืม
ก็เอาตั้งไว้แบบนี้ก็เอาอิฐประสานมาอ้อม
อ๋อ อืม
อ้อมเงาเพิ่นแล้วก็กบดินนิดเดียวแค่เสมอนี่ก็พอบ่ต้องขุดลงไปค่ะนะจ๊ะ
อืม อืม อ๋ออ๋อ
ตั้งไว้ซื่อๆเอาอิฐประสานอ้อมเป็นฐานแล้วก็เอาไม้เล็กๆมาจัดตรงโคนมันก็สวยพอแมนค่ะ
อืม โอ้ เรื่องการบำรุงด้วยแหละ
เพราะว่าตัวนี้โอ้ยอันนี้ดูแลง่ายมากใส่ปุ๋ยแน่แล้วก็หลักๆก็คือต้องแต่งหัว
อืม
อย่าให้เพิ่นยาวโพดพันยาวโพดแล้วหัวเพิ่นสิโบ
โอ้
ต้องแต่งตลอดตัดอยู่ตลอดจังเสียนะจ๊ะแมน
ครับ แม่นไส้บ่ครับช้อนเงินช้อนทองแบบนี้
ช้อนเงินช้อนทองตอนอาจจะเป็นไส้เกาหลี
ตระกูลเดียวกัน โอ้
แมนค่ะและยอดมันก็จะเป็นต้นช้อนเงินช้อนทองเอามาเสียบใส่ตอไส้เกาหลีค่ะนะจ๊ะ
อืม อืม
แมนค่ะ
ขายจังไหนครับนี่
อันนี้เอ่อสองหมื่นห้าค่ะอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่สุดแมนค่ะใหญ่สุดที่ร้านแล้ว
สองหมื่นห้า โอ้
ราคาจะอยู่ที่พุ่มเขาเลี้ยงมานาน
ครับ
แมนค่ะเลี้ยงมาโดนถ้าเป็นไซส์เล็กๆสองร้อยห้าสิบก็มีจะอยู่หน้าร้านด้านโน้น
อืม อืม ถ้าเริ่มเป็นไซส์เล็กก็มี
แมนค่ะแมน
นี่ครับพี่น้องราคา
ค่ะราคาราคาตามต้นเลยจ้ะ
สองหมื่นห้าพัน โอเค โอ้เจ็ดพันห้าก็มี
<laughs> แมนค่ะแมน
โอ้
หลายอย่างค่ะไม้ไม้จัดสวนฝั่งนู้นก็ยังเหลือเยอะอยู่ <laughs> ค่ะ
มูลค่า บน เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นครับพี่น้อง นะครับช้อนเงินช้อนทองนี่ดีพี่น้องเหมือนกับซ้อนเลยเนาะ นี่ครับพี่น้อง
<laughs>
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับ
อันนี้ดอกจาน
ดอกจานประหารใจ
ดอกจานก็มีใช่ค่ะดอกจานสีส้มถ้าลูกค้าชอบ
อืม ดอกทองกวาว แต้มแต่งสีทุ่งอีสานเนี่ยปลูกไว้ประดับเนี่ยคือเป็นดอกไม้สีสันที่ดีแห้งเนาะ
แมนค่ะแมน
นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือกันช้อนเงินช้อนทอง
ค่ะ อันนี้จะเป็นช้อนเงินใบหยกจะใบใหญ่หน่อย
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นโซนไม้ผลแล้วค่ะ จะเป็นไผ่มีตั้งแต่ไผ่เลี้ยง ไผ่ลวกหวาน ไผ่สร้างไผ่ ไผ่บงหวาน เพชรน้ำผึ้งเบอร์สามเบอร์เก้า
อืม ไผ่สางไผ่
ไผ่สางไผ่เอาไปใส่ล้ำ
ที่ว่า ที่ว่าที่ว่านั่นน้องไม้สางไผ่บ้านเฮานะ
แมนค่ะไผ่สางไผ่แมนค่ะ
นี่ครับพี่น้องไผ่สร้างไพร
บ่มีหนาม ล้ำเกี้ยงๆ
อ่า
ใส่ประโยชน์ได้แบบดีค่ะนะจ๊ะ
เอา
แมน
กินนอก็ได้
กินนอก็ได้
ป้องกันลมก็ได้
แมนค่ะ แมน
เบิ่งแน่ครับพี่น้องสุดยอดอีหลีครับ
ค่ะ
แกงหน่อไม้
ค่ะ
ใส่ผักขะแยง
อันนี้จะเป็นน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์จ้ะกล้วยน้ำว้าแมนค่ะ
น้ำว้าปากช่องห้าศูนย์
น้ำว้าปากช่องก็จะมีมะกรูด
เนี่ยครับ อืม มะกรูดมะนาว
จ้ะ ข้างในก็จะมีส้ม มะม่วง มี มี มีเกือบทุกอย่างเลยค่ะ มะม่วงไส้สูงๆนะสองร้อยห้าสิบ สามเมตรได้ค่ะ
อยู่นี่เป็นอาณาจักรแบบศูนย์รวมไม้นานาพันธุ์เลยนะ
ค่ะ แมนค่ะ แมน
ครับพี่น้อง
หลายค่ะหลายอย่างแฮงลูกค้ามาบางทีก็ต้องถามว่าลูกค้าอยากได้ต้นอะไรคะค่ะนะจ๊ะ
บางแน่ครับหลากหลายดีครับ เดี๋ยวฮะ อืม พี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งมุมสูงน้ำกันครับนี่ครับโอ้ยเป็นตะวันซ้อนอีหลีเจ๋วอีหลีครับพี่น้อง
แวะมานะคะ
พันไม้นานาพันธุ์
แวะมานะคะ
บางแน่ครับถ้าว่าถึงพันไม้นี่คือนับไปถ้วน
นับไม่ถ้วนค่ะ
คือเอาเอาง่ายๆคือถามหาหยังมี
ต้องถามก่อนว่าลูกค้าอยากได้ต้นอะไรคะ
อยากได้อะไร
แมนต้องเจาะจงไปก่อน
โอ้
บางทีมาน่ะ
<laughs>
ถ้าว่าเอาขอเลาะเบิ่งก่อนก็ตามสบายค่ะ ลูกค้าชอบอันไหนก็ถามแม่ค้าได้นะคะ แต่ส่วนมากหนูจะติดราคาแล้วก็ชื่อไว้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ๋อ มองนี่เนาะ
แมนค่ะแมน
โอ้โห
ชมพู่ก็มีหลายสายพันธุ์มะม่วงเนี่ยมีหลายแฮงจะตามกับบ่ทันจ้ะแมนค่ะแมน
มองเนี่ยครับ มองเนี่ยครับสุดยอดอีหลี
ค่ะ
คือมาหมองนี้ครบจบทีเดียวเกี่ยวกับพันธุ์ใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้กำลังต่อเติมร้านนะคะ ขออภัยนะคะ
ครับผมน้องนุชครับกิจกรรมกิจการแบบนี้เฮาเฮามีการดูแลการบริหารจัดการแบบรูปแบบของแรงงานแนวใดครับอยู่นี่
เอ่อจะมีแรงงานอยู่ ปกติก็จะสามคนค่ะ วันนี้หยุดไปหนึ่งคนก็จะเหลือสองแรงงานมาตอนเช้าก็เข้างานแปดโมงเช้าเลิกงานห้าโมงเย็น
อืม อืม อ๋อ ครับผม
มาตอนเช้าก็จะแบ่งโซนกันรดน้ำจ้ะแบ่งโซนกันรดน้ำเป็นสองโซนโซนฝั่ง
อ๋อ ครับ
ไม้ประดับ
อ๋อ
กับไม้ผล
ครับ
แต่หลักๆก็คือเราจะติดสปริงเกอร์ให้เยอะแล้วในระดับหนึ่งค่ะนะจ๊ะแต่ก็ในบางส่วนที่ไม่ได้ติดสปริงเกอร์ก็ได้รดน้ำเอาเหมือนกัน
อืมอืม ครับ อืม ครับผมเอามองนี่ครับน้องนุชครับบัดนี้
จ้ะ อันนี้เป็นโซนไม้ผลนะคะเป็นมะยงชิดทูลเกล้าแมนค่ะมีหลาย
สวนไม้ผลเหมือนกันเนาะ อ๋อ
ข้างหลังลิ้นจี่นอพอออกลูกเต็มเลย
ขนาดต้นกล้าพันธุ์ก็ออกออกลูกแล้ว
แมนค่ะทางแปลงแมนค่ะนอพอหนึ่งแมนค่ะ
เอาลงดินสิซ้ำใดครับพี่น้อง อืม
มีตั้งแต่แปดสิบบาทร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
สุดยอดดี ครับมะขามไร้เม็ด
ไซส์ใหญ่ อ๋อมะนาวมะนาวไร้เม็ด
<laughs>
<laughs> อันนี้ป้ายอันอันอันนี้มะนาวน่าจะขายหมดแล้วค่ะน่าจะ
มะนาวไร้เมล็ดครับพี่น้อง อืมมะนาวไร้เมล็ดนะครับ
มะนาวอันนี้ต้นมะขามนี่ไร้เม็ดจะเป็นตัวนี้ค่ะป้ายเพิ่นอยู่นี่
อ่า อืม โอ้ยหนุ่มพ่อไส้ก็ได้เนาะนี่ครับพี่น้องนี่ครับไปมะนาวไร้เม็ดอันนี้มะขามหวาน
<laughs> จ้า อันนี้มะขามเปรี้ยวยักษ์
มะขามเปรี้ยวยักษ์
แมนค่ะเปรี้ยวยักษ์หนวดปลาหมึกสามนิ้วนะจ๊ะ
โอ้ที่เขา เอาไปดองเอาไปเฮ็ด
แมนแมนแมนค่ะแมนแมนแมนค่ะ
สมเฮ็ดหยังแปรรูปเนาะ อันนี้เหมาะเลย
แมนค่ะมะขามเปรี้ยวยักษ์มะขามสีทอง
เป็น ครับ
อันนี้มะขามสีทองมะขามหวานข้างใน
อืม
ฟางสี ม่วงๆจะเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์
เริ่มต้นราคาเท่าไหร่ครับนิดหนึ่งครับน้องนุช
เจ็ดสิบบาทค่ะ
ต้นละเจ็ดสิบบาทเท่านั้น
จ้า แมนค่ะประประมาณสามปีสามปีก็น่าจะให้ผลผลิตนะจ๊ะ
อืมอันนี้แปดสิบ น้องนุชบอกถึงราคงราคาที่เป็นพันธุ์ไม้ในสวนเฮาเนี่ยคือพี่น้องสามารถเข้าถึงได้ง่าย
เข้าถึงได้ง่ายค่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพามาดูตัวนี้อันนี้ไม้แปลก <laughs> แมนค่ะถ้าเป็นไม้ออนไลน์ก็จะเป็นละมุดสีดาลำไยแดงอินเดียลำไยแดงอินเดียลูกมันก็จะเป็นสีแดงเลยค่ะนะจ๊ะลิ้นจี่ค่อมลำเจียกลิ้นจี่ก็มีหลายตัวจ้ะมีค่อมลำเจียก
อืมอืมอืม จับต้องได้ง่าย ไม่แปลก บ่ อันนี้ผลไม้
มีค่อมอัมพวา
ผลไม้แปลกหายาก
ถามว่าแปลกไหมลิ้นจี่นะไม่แปลกค่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นไม้ออนไลน์ตามกระแสแมนค่ะก็จะไม่มาเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีเอบิวมีมะนาวคาเวียร์มีลำไยไซง่อน
สีสัน ไม้ออนไลน์ อ๋อ อืม
มันเป็นเป็นไม้ตามกระแสจ้ะบูมมาเรื่อยๆเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างไป
อืม อืมอืม อ
อ่าอย่างพุทราก็พุทราหิมะขาว
ืม ครับ
แมนค่ะเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆเราก็สามรสจัมโบ้นมสดพุทราน้ำอ้อยนี่ก็พอแล้วมาเจอหิมะขาว
อืม เนี่ย
มาเจอเอ่อพุทราอะไรนะ
เอ็มสิบหก
อะไรนะลูกสีแดงๆโอ้พุทรา เอ็ม สิบหก
มันหลายเนาะ
แมนค่ะหลายหลายบางทีก็ตามไม่ทันตามลูกค้าไม่ทันเหมือนกันนะจ๊ะ
บางแน่ครับ บอกง่ายๆคือเป็นผลไม้ที่หายากอยู่ในกระแสพี่น้องต้องการ
แมนค่ะในกระแสก็มีค่ะไม้ตามกระแสก็มี
โอ้
แล้วก็ถ้าตัวไหนที่มันเล็กแคระแกนต้นบ่สมบูรณ์เดี๋ยวเราก็เอาไปเปลี่ยนถุงใหม่
ครับ ครับ
จ้ะอย่างที่เพิ่นเปลี่ยนอยู่นี่ค่ะนะจ้ะขืยายขยายเพราะว่าต้นน้อยมัน
อ ม
อ่ารากมันเต็มถุงและรากเต็มถุงแล้วใส่ปุ๋ยกับบ่ขึ้นแล้วบ่แตกยอดบ่หยังจังซี่ค่ะนะจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> แล้วก็มาเปลี่ยนถุงแมนค่ะ
<laughs> ที่ปรึกษาเฮา สุดยอดครับอันนี้ขั้นตอนได้ครับนี่น้ำนนท์ครับ
มาเปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนถุงค่ะเพราะว่าเปลี่ยนถุงใส่ปุ๋ยใส่ขี้หมูใส่อันนั้นไปเพิ่นก็จะถอดยอดออกมาใหม่
โอเปลี่ยนถุงให้ บักนาวพันธุ์ไหนครับนี่
อันนี้ไร้เมล็ดค่ะ
ไหลเมล็ดเนาะ
แมนค่ะไร้เมล็ดตาฮิติไร้เมล็ดนะทูนเก้าไร้เมล็ด
ครับ โอ้ ครับ ทุนเก้าไหลเมล็ด
หน่วยใหญ่น้ำหลายค่ะนะจ๊ะ
อืม เปลี่ยนถุง
เปลี่ยนถุง
ครับการเพาะพันธุ์เนี่ยเพาะพันธุ์เองมันบ่ครับน้องนนท์นี่
บอค่ะตัวนี้จะรับมา
ในเครือข่ายเนาะ
แมนค่ะ
ลูกฟาร์มมายังไง
มันหลายที่มากถ้าแหล่งผลิตจริงๆเขาจะอยู่ที่สุโขทัย
อืม ครับ
แมนค่ะ
บ้านเฮาก็ปลูกได้ป่ะนี่
ปลูกได้ค่ะปลูกได้แมนค่ะไม้นะมาหลายที่มากเลยถ้าเป็นไม้ดอกก็จะมาจากหนองคายแน่มาแต่นครนายกแน่คลองสิบหาแน่จากสินะจ๊ะ
อ๋อน่าสนใจแฮง ครับ อืม อืม ตรงนี้คือสวนร่วม
แมนค่ะ
อืมเป็นสื่อกลางให้พี่น้องนำไปปลูก
ถ้า ถ้าไม่พ้นแบบศูนย์รวมมันอิลีกับดงบางปลาจีนไปเลยค่ะสุดถนน
ครับ อ๋ออืมอืมอืม อ
ราคาจับต้องได้
ื ม ครับดินนี่เฮาปรุงเองบ่ครับ
อ่าแต่ แมนค่ะแต่ถ้าไปไม่ถึงก็คำพูนานาพันธ์ค่ะนครพนมแมนค่ะบ่ต้องฮอดดงบังก็ได้
อืม ตรงนี้ โอเคครับผม ไม่ต้องไปไกล
<laughs> แมนจ้ะแมนแมนแมนค่ะ
ไปง่ายมาง่ายมามองนี่ นี่คือกันบ่ครับนี่มะนาว
แมนค่ะอันนี้ก็ไร้เมล็ดค่ะ
ไหลเมล็ด ต้นละเท่าไหร่ครับน้องนุชครับนี่
เอ่อถ้าอยู่ในถุงชุดนั้นจะเป็นแปดสิบบาทค่ะ
อ๋อ
ถ้าได้ขึ้นทุงรุ่นนี้แล้วราคาสิบวกขึ้นมาอีกค่ะ เป็นเท่าตัวคือร้อยห้าสิบ
ต้นนี้เนาะ
แม่นค่ะ
โอ
แต่ร้อยห้าสิบฟอร์มนี้ก็ยังขายไม่ได้
้
มันก็จะเลี้ยงต่อไปอีกค่ะนะคะ
ครับ
ก็สิเลี้ยงต่อไปอีกจนว่ามันขึ้น มันก็จะสูงเป็น
อืม ประมาณนี้
เป็นไม้เลี้ยง อันนี้อารมณ์ประมาณว่าขายปีหน้า
อืม อ๋อ
แมนค่ะ ถ้าขายปีนั้นไซส์นั้นค่ะนะจ๊ะ
ถ้าจะขายเอาหมากเอาผลเร็วใส่นั้นเลย
แมนค่ะ อันนี้สำหรับลูกค้าบางคนที่พอมีกำลังซื้อหน่อยเขาก็จะเอาไซส์ใหญ่ไปเลย
อ๋อ อืม อืมอืมอืม
ขอยอยากไปปลูกแล้วเป็นหน่วยให้ส้มปลูกมื้อนี้มื้ออื่นเป็นดอกจังซี่ค่ะนะจ๊ะ
ย่นระยะเวลา
แมนค่ะแมนถ้าลูกค้าที่พอมีกำลังซื้อหน่อยเพิ่นสิหาแต่แนวใหญ่ๆดอกต้นใหญ่ๆคันว่าลิ้นจี่ก็อยากได้ใหญ่ๆอยากได้ใหญ่ๆไปปลูกเออ
อ๋อ ครับ เอาเอาความคุ้มค่าเนาะ
แมนแมนค่ะ
อืมเบิ่งแน่ครับพี่น้อง
ส่วนมากก็ถ้า
เอาต้นนี้ได้กินหมากเลย
ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นมาดามมาดามฝรั่งค่ะนะค่ะแมนคุณนายฝรั่งมักซื้อไปปลูกจังซี่นะ
ฮะ โอ้ เอ้า นึกว่าลิ้นจี่
ลิ้นจี่นอพอหนึ่งค่ะตัวเนี้ยเป็นลิ้นจี่ขึ้นชื่อของนครพนมเลยแมนค่ะ
เอานพหนึ่ง โอเค นี่เนาะครับเนาะ
แมนค่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งฮะ
เออ
เมียฝรั่งมักซื้อ
เออคนมักใหญ่ๆไปเลยจังซี่ค่ะนะค่ะ
ใส่จัมโบ้
กำลังซื้อถึงแมนจ้ะกำลังซื้อ้เข้าถึงได้ก็
โอ เบิ่งแน่ครับ
เอารุ่นใหญ่ไปเลย
พร้อมที่จะลงปูแล้วก็กินหมากได้เลย
แมนค่ะ
เบิ่งแน่ครับพี่น้องน้องโนนครับ
อันไหนคะ
พี่สงสัยว่าผลไม้ผลที่เรานำไปปลูกเนี่ยบำรุงดินนี่บำรุงยากจะบอกพื้นที่หม้องนี่เราปลูกจังซั่นจังซี่เราไปลงเนี่ยเราจะมีการมันสิปรับสภาพได้ดีบ่ตัวนี้ครับ
ถามว่าบำรุงยากไหมถ้าดินโคกดินนั่นกะผสมดินใหม่ก็ได้เป็นดินปูแล้วก็มูลวัวมูลอะไรก็ได้ค่ะนะจะเป็นรองก้นหลุมถ้าว่าเอาขี้งัวห้องก้นหลุมก็ต้องเอาขี้ดินปกแน่อย่าเพิ่งอย่าให้หากเพิ่นถือขี้งัวโดยตรงมันสิฮ้อนนะจ๊ะอย่าให้ถือปุ๋ยคอกโดยตรง
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ บ่ เป็น อาจจะเป็นแก๊สเนาะคันจั่งซั้นเนาะ
แมนแมนค่ะผสมผสมลองได้ถ้าลองขี้วัวปุ๊บเจ้าก็ต้องเอาขี้ดินนี่โปะทับขี้งัวก่อนเวลาหากเขาเอาลงนะอย่าให้มันถือขี้งัวเลยจังซี่นะจ๊ะแมน
อืมๆ อืม อือๆๆๆ อื ม มันจะเกิดเป็นแก๊สได้เนาะ
แมนค่ะแล้วแล้วมันเข้มอ่ะนะจ๊ะอารมณ์ประมาณว่าหากกำลังแตกออกไปสิกินถือขี้งัวอ้าคือเข้มแท้จังซี่ค่ะนะแมนค่ะ
โอ้ อืมๆๆ <laughs> อาจจะนอกน้ำ
กับผสมดินแมนผสมดินผสมหยังปลูกลงใหม่ค่ะนะจ๊ะบำรุงดินก็รดน้ำไว้จ้ะอันนี้จะเป็นพวกอะโวคาโด
อืม ครับผม อะโวคาโดพืชสุขภาพสมุนไพร
จ้ะอันนี้จะเป็นฝรั่งแดงอโยธยา
ฮะอันนี้ฝรั่งแดงอโยธยา
จ้ะ
ไส้แดง
สองร้อยห้าสิบแมนค่ะ
ลูก ลูกก็แดงดำค้ำ
ลูกลูกเอ่อลูกแดงค่ะ
อืมอืมอืมอยู่ในความสนใจของพี่น้อง
จ้ะ มีมังคุดเสียบยอดมีหลายตัวจ้ะ
คือกัน
ไม้ผลก็จะประมาณนี้ค่ะฝั่งนี้จะเป็นละมุดละมุดแบบทั้งแปลงเลย
หลากหลายแห่งครับพี่น้องครับน้องนุชครับฝากสวนเฮ้าเนี่ยฝากเรื่องเล่าเกี่ยวกับการทำการกับรูปแบบเกษตรที่เป็นพันธุ์กาไม้นานาชนิดและก็มีความหลากหลายตรงนี้ถึงพี่น้องบ้านเฮ้านะครับน้องนุชครับ
<laughs> จ้า ค่ะ ค่ะสำหรับคนไหนที่ชอบเกษตรนะคะ
ครับ
บ่ต้องถ่าค่ะถ้าใจรักลงมือเลยมาโลดจ้ะมาซื้อไปปลูกไปลงมือเลยปลูกมื้อนี้เริ่มต้นมื้อนี้ขันใจมากก็เริ่มปลูกไปเลยจ้ะบ่ต้องรอไม่ต้องรอว่าอุ้ยอีกปีหน้ากลับบ้านจะสิเมื่อปลูก
อืม อ่า อืม อืม แม่น เออ
ขันเฮ็ดงานอยู่ในเมืองในหยังก็โทรมาแม่เอามาปลูกไว้ท่าเด้อกลับมามากินหน่วยเลยค่ะนะจ้ะ
แน่
ไม่ต้องรอค่ะลงมือเลยค่ะบ่ต้องรอ
สุดยอด
คติก็คือลงมือเลยอยากเฮ็ดก็คือปลูกไปเลยค่ะบ่ต้องถ่าโอ้บ่มื้อนี้บ่เฮ็ดดอกเอาดินเกมก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นจังปลูกอ่ามื้ออื่นไปก็ไปเฮ็ดแนวใหม่เดี๋ยวก็ลืมไปอยากทำก็ทำไปเลยค่ะไม่ต้องรอมีแค่นี้ค่ะ
ครับ อืม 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 ลง ลงมือทำคือคำตอบ
แมนแมนค่ะ
ช่องทางการติดต่อครับน้องนุชครับ
มี Facebook นะคะคำภูนานาพันธ์อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะเข้าไปดูที่ Facebook ได้ค่ะมี
อืม โอเค
ไม้ตัวมาใหม่มันก็จะอัปเดตลงผ่านเฟซค่ะค่ะ
อื มสุดยอดนะครับปลูกต้นไม้ สามสี่ ปีได้กินมรรคผลครับปลูกคนเก็บมรรคผลได้เป็นร้อยปีนะครับมองนี่คือกันครับปลูกความซุ่มเย็นปลูกดินปลูกน้ำทำโลกใบนี้ให้น่าอยู่สีสันเพื่อโลกสวยนะครับร้าน
คำภูนานาพันธ์ค่ะ
คำภูนานาพันธ์ขอบคุณผู้จัด
อำเภอธาตุพนมนะคะจังหวัดนครพนม
อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรกะขึ้นไว้
ศูนย์แมนแมนค่ะค่ะ
หน้าจอเนาะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวให้ขึ้นไว้หน้าจอ
ครับผมขอบคุณผู้จัดการนุชผู้จัดการเจี๊ยบด้วย
<laughs> อันนั้นจะพูดไม่เก่งเพราะว่าเพื่อนสิอยู่สวนน่ะนะคะเขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่
ครับผม โอเค
พอได้อยู่แต่ว่าจะไม่ค่อยรู้อะไรมากมายอะนะคะค่ะ
ครับ เพิ่นจะพาไปชมสวนบักซีดา
ค่ะสวนต้องเป็นของเพื่อนหนูก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันถนัดใครถนัดเรา
นะครับ ครับผม แบ่งหน้าที่กันแนวไหนครับผู้จัดการเฮา
อันไหนถามว่าแบ่งหน้าที่ยังไงไม่ไม่มันบ่เคยเกี่ยงกันค่ะพี่มั้นถ้าสวนก็คือถ้าหนูบ่ไปเสียหญ้าบ่ไปใส่ปุ๋ยซอยเขาก็ไม่เคยเรียกร้องให้เราไปช่วยเขาก็ทำของเขาไป
ฝ่าย โอ อ่า อื ม เคียงข้างสร้างฝัน
แมนแมนค่ะทำใครทำเราค่ะนะคะ
สุดยอด อืมสุดยอดเอาขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณน้องโน้ตครับผมสวัสดีครับขอบคุณน้องเจฟสวัสดีครับ
แมน ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านนะครับทุกเรื่องราวของการทำการเกษตรให้มีความสุขแนวทางของการต่อยอดความสำเร็จสู่พี่น้องบ้านเฮานะครับหนุ่มโพไซ Channel เกษตรบ้านๆที่ไม่ธรรมดาสวัสดีครับ